สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโลแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ 2 ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยอะค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซอง ที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้า มันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้ว อาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็น มันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลย ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะ ดิฉันประทับใจในตัวดีบูนดีบูนดีจริงๆค่ะ
ฉันชื่อ ฉัตรวิริยากุลทัศน์มงคลสิรินะคะ อาชีพเป็นพนักงานบัญชีค่ะ อายุ 56 ปี ปวดมาก เวลาเรานั่งนานๆ มันก็จะปวด เวลาเราก้มนานๆ มันก็จะปวด คือได้ตกจากที่สูงอีกต่างหาก แขนหักสองข้างเลยนะคะ แต่ข้างนี้แค่ร้าว ข้างนี้คือหักเลยค่ะ กระดูกมันจะงอกออกมาตรงนี้เลย เขาก็ดึงให้ไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็เข้าเฝือก แล้วพอมันหายดีประมาณเดือนหนึ่งมันก็เริ่มใช้งานได้ เราใช้งานไปเนี่ยอาการมันก็ยังเจ็บ คือใช้แล้วมันก็ยังเจ็บอยู่อะค่ะ ก็กินแค่ยาคลายกล้ามเนื้อกับยาคลายเส้น ซึ่งเราก็รู้ว่าผลข้างเคียงมันเป็นยังไงก็เลยไม่กิน ก็เลยมันก็ยิ่งปวดยิ่งปวดแล้วเราต้องนั่งทำงานมาก เรานั่งนานไม่ได้ ตอนนอนนี่รู้สึกแขนขาเราชาไปหมดเลย ตื่นขึ้นมาแขนข้างซ้ายนี่กระดุกกระดิกไม่ได้เลยอะค่ะ มีผู้แนะนำให้เราใช้ดีบูนผง เราก็เลยเอ้ยมันดีจริงเหรอ เราก็เลยลองใช้2ซองแรก พอตื่นขึ้นมารู้สึกปวดเนื้อปวดตัว เราก็เอ้ยทำไมมันปวดอย่างนี้ เราก็เลยไม่ละความพยายาม เขาบอกว่ากินต่อไปแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้น กินหมดไป6กล่อง กินวันละซองนะคะ ซองเดียวหลังอาหารเย็น แค่อาทิตย์เดียวเรารู้สึกว่าอาการปวดตรงนั้นมันหายไปแล้ว ปวดกระดูก ปวดหลัง ปวดสะโพก มันดีขึ้น เราก็เลยกินต่อไปเรื่อยๆ กินจนหมด 6 กล่อง อาการปวดหายไปเลยนะคะ หายจริงๆค่ะดิฉันเป็นลูกค้าจริงๆนะคะ ไม่ได้มาเป็นหน้าม้านะคะ ใช้เองจริงๆ เห็นผลจริงๆ อาการปวดของเราหาย เราถึงกล้ามาคุยให้ท่านทุกคนฟังว่ามันดีจริงๆ เราประทับใจการเดินเหินหรือการนั่งนานๆ เพราะปกตินี่เป็นคนที่ชอบตัดหญ้าเอง สามารถตัดหญ้าได้ ตัดหญ้าที่บ้านได้เองหมดเลยอะค่ะ มันยอดจริงๆนะคะ ดีบูนผงสุดยอดมากๆเลยค่ะ